คนไข้
คนไข้ยังสดใสอยู่นะคะ วันนี้ก็คุณหมอนนท์พามาดูเคสอะไรคะ
<laughs>
ครับวันนี้ก็พามาดูเคสเติมไขมันหน้าเด็กนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ฉีดฟิลเลอร์ปากร่วมด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่าจัดเต็มเลยนะคะคุณ
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
หมอซึ่งเคสนี้ค่ะมีความพิเศษตรงที่คุณลูกค้าเป็นผู้โชคดีจาก กิจกรรม Pride Month นะคะที่
อ่า
La Ferlyclinic ได้จัดขึ้นนะคะซึ่ง
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็มาอัพหน้าใหม่ด้วยไขมันตัวเองฝีมือคุณหมอนนท์ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมอช่วยอธิบายเคสหน่อยค่ะว่าก่อนหน้านี้คุณลูกค้ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็คุณหมอซ่อมแซมให้ด้วยอะไรบ้าง
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับที่ปัญหาหลักๆเลยครับคือตรงบริเวณหน้าผากที่ค่อนข้างแบนนะครับแล้วก็มีขมับที่ตอบนะครับแล้วใต้
ค่ะ
ค่ะ
ตาที่ลึกนะครับแล้วก็เริ่มมีร่องแก้มที่ลึกแล้วนะครับแล้วคางที่ตัด
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะอืม
อ๋อโอเคค่ะอย่างลูกค้าท่านนี้อายุ 46 ปีนะคะก็คือเรียกได้ว่ามีปัญหาทั่วใบหน้าเพราะว่า
ครับ
42อ๋อขออภัยค่ะโอเคอย่าไม่ได้นะคะต้อง 40
42โอ้ ใช่ค่ะต้อง 42 เท่านั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนเนี้ย 42อ่ะดูไม่ออกแล้ว เพราะว่าจะเหลือแค่
เริ่มแบน
20 พอค่ะทุกคน
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือคุณหมอใช้ไขมันจากต้นขาใช่ไหมคะเพื่อนำกลับมา
ใช่ครับ
อืม
เติมที่ใบหน้าเพราะว่าเมื่อเวลาที่เราอายุผ่านไปเนี่ยตัวไขมันอ่ะมันก็จะค่อยๆสลายไป
ค่ะ
ใช่ครับ
ตามกาลเวลานะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าตั้งแต่หน้าผากลงมาใต้ตา
อืม ขมับนะอ่า
แก้มส้มขมับแล้วก็คางนะคะ
ค่ะ
มีความเปลี่ยนแปลงมากๆเลยเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตพาไปดูมุมข้างกันบ้างนะคะ
อืมค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็นมุมข้างนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไล่มาตั้งแต่บริเวณหน้าผากเลยเนาะในส่วนหน้าผากค่ะคุณหมอใช้ไขมันเติมไปประมาณกี่ซีซีคะ
ประมาณ50 ซีซีครับ
50 ซีซีอ๋
ใช่ครับ
อืมโอเคค่ะหน้าผาก50ซีซีถ้าเป็นฟิลเลอร์ล่ะคะคุณหมอจะต้องใช้ประมาณกี่ซีซี
อ
ประมาณ 10-15 ซีซีครับ
โอ้ก็คือเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยปริมาณ
อ๋อ ค่ะ
จำนวนปริมาณอาจจะต่างกันแต่ว่าอย่างตัวฟิลเลอร์เองของเราจะเป็นราคาต่อ1ซีซีเนาะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นการเติมไขมันค่ะจะได้ความละมุนแล้วก็
อืม
คุณหมอเติมให้ไม่จำกัดซีซีจนกว่าจะแก้ปัญหาให้คุณลูกค้าได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนเรียกได้ว่าหน้าผาก
โอ้โห
curve สวยมากนะคะรับกับบริเวณจมูกแล้วก็คางเลยซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่แอดมินเมื่อสักครู่บอกไปเนาะมัน texture คือธรรมชาติมากแล้วก็ที่สำคัญให้ผลลัพธ์โค้งสวยคือเรียกได้ว่าทดแทนฟิลเลอร์แล้วก็การเสริมซิลิโคนหน้าผากได้เลยค่ะทุกคน
ค่ะก็คือตอนนี้ทั่วหน้าของคุณลูกค้าเบ็ดเสร็จอยู่ที่110ซีซีใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
คุณหมอ
ค่ะ
แล้วก็ความพิเศษของเคสนี้ค่ะคุณลูกค้าเติมอาหารไขมันเข้าไปด้วยมีอะไรบ้างคะ
ครับก็ในเคสนี้นะครับก็คือเติมอาหารไขมันคือเป็น PRP นะครับแล้วก็เป็น iCell นะครับแล้วก็
อ่า
ค่ะ
เป็นส่วนของ Botox นะครับ
อาคุณหมอช่วยบอกหน่อยว่าตัว PRP เนี่ยค่ะสำคัญกับไขมันของเราที่เติมเข้าไปยังไงบ้าง
<laughs> ค่ะ
ครับก็สำหรับ PRP นี้ครับก็คือจะ เปรียบง่ายๆคือเป็น เหมือนกับปุ๋ยสำหรับไขมันนะครับ
ค่ะ
อืม
ช่วยทำให้ไขมันเจริญเติบโตนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
ก็คือเวลาที่เราเติมเข้าไปเหมือนเป็นการบำรุงทำให้ไขมันมีความแข็งแรงมากขึ้นโอกาสที่จะติดอยู่บนใบหน้าเราก็ดี
อืมค่ะ
มากขึ้นครับ
ขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
แล้ว iCell ล่ะคะคุณหมอ
iCell ก็คือเปรียบเสมือนกับเป็นปุ๋ยชนิดเข้มข้นนะครับเพิ่มเติมกับ ในส่วนของ PRP เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับทำให้
ค่ะ
ร่างกายได้รับอาหารไขมันได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นครับ
อ่าโอเคแล้วก็นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชม
โห
iCell ยังช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยแล้วก็อย่างตัว
ค่ะ
iCell เนี่ยมีสารสกัดที่เต็มไปด้วย growth factor ด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
โหเรียกได้ว่ารวมพลังกันสวยเลยนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็อีกหนึ่ง
โอเค สุด
ตัวสุดท้ายนะคะให้คุณหมออธิบายหน่อยเอ๊ะเติมไขมันหน้าเด็กแล้วทำไมยังต้องฉีดโบท็อกซ์ข้อดีของการฉีดโบท็อกซ์นี่คือเป็นยังไงคะคุณหมอ
ๆค่ะ
ครับก็สำหรับการฉีดโบท็อกซ์ในการเติมไขมันหน้าเด็กนะครับก็ช่วยในเรื่องของลดการเคลื่อนไหวของกรอบหน้านะครับทำให้กรอบหน้ามีการเคลื่อนไหวลดลงนะครับทำให้ไขมัน
อืม
ค่ะ
สามารถติดได้ดีมากยิ่งขึ้น
อา
อื
โอเคก็คือเมื่อเราเติมเข้าไปแล้วเนี่ยอันนี้เป็น
มค่ะ
part คุณหมอที่ปรับรูปหน้าให้เราแต่ว่าก็อยากจะให้คนไข้ดูแลไขมันด้วยเพื่อให้น้องอยู่กับเราไปนานๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วคุณหมอคิดว่าอย่างการอาหารไขมันอย่างเงี้ยค่ะมันจำเป็นต่อการเติมไขมันมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
ครับเนื่องจากว่าเราอายุเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การใช้ชีวิตประจำวันต่างๆนะครับทำให้ไขมันอาจจะมีเรื่องของการเสื่อมสลายได้นะครับเพราะฉะนั้นคือการเติมอาหารไขมันก็ช่วยทำให้ไขมันติดได้ดีมากยิ่ง
ค่ะ
อ
ขึ้นนะครับ
ื
เพราะว่าบางทีอย่างการใช้ชีวิตของเราแบบบางคนอาจจะสูบบุหรี่หรือว่าทานแอลกอฮอล์เป็นประจำเนาะแล้วก็อาหารที่เราทานเข้าไปก็เรียกได้ว่าโปรตีนอาจจะไม่ถึงหรือว่าสารอาหารก็ไม่มากเพียงพอที่เราจะ
มค่ะ ค่ะ
ไปบำรุงไขมันเนาะก็คือตัว
ครับ
อืม
ช่วยพวกนี้ก็สามารถทำให้ใบหน้าไขมันอยู่บนใบหน้าเราได้นานขึ้นแล้วก็
ใช่ค่ะ
เพิ่มความละมุนได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่ค่ะทุกคนก็นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับเรียกได้ว่าคือ Laferlyclinic ค่ะเราเจอลูกค้าที่ค่อนข้างหลากหลายเนาะในการเข้ามาเติมไขมันหน้าเด็กเราก็เลยศึกษาแล้วก็พัฒนาเลยเกิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมด้วยเทคนิคของเราเนี่ยเติมไขมันเข้าไปยังไงไขมันก็ติดอยู่แล้วแต่ว่าเรามี option เสริมนะคะตัวนี้เข้ามาเพื่อให้มัน ติดดีมากขึ้นแล้วก็ไวมากขึ้นเพราะว่าลูกค้าแต่ละท่านบางท่านต้องจำเป็นต้องทำงานอยู่หน้าเตาอย่างคุณออยเองก็ทำร้านอาหารใช่ไหมคะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องอยู่หน้าเตาบ่อยๆเจอความร้อนบ่อยๆนะคะทุกคนก็ฉีดตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็ช่วยบำรุงในตัวเซลล์ไขมันให้มันแข็งแรงมากขึ้นและติดไวมากขึ้นด้วยค่ะทุกคน
ใช่ ค่ะ อืม อ่า ค่ะ อืมโอเคแล้วอย่างคุณหมอมีช่วงอายุหรือว่าอะไรที่แนะนำไหมคะว่าลูกค้าท่านไหนที่ควรจะให้อาหารไขมันด้วย
ครับก็ในสำหรับก็คือส่วนใหญ่แล้วก็คือก็แม้ว่าอายุน้อยนะครับอาหารไขมันก็ยังคงจำเป็นนะครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ยิ่งอายุเยอะอาหารไขมันก็ยิ่งจำเป็นเข้าไปใหญ่นะครับเพราะนั้น
อืม
อืมค่ะ
คือก็ขึ้นกับเคส by เคสไปว่าลูกค้าควรเติมอาหารไขมันประเภทไหน
อ
ครับ
อ๋อโอืเคอันนี้ทางนี้ทางนั้นก็ให้คุณหมอประเมินก่อนก็ได้สามารถมาบอกได้ว่าโอเคพฤติกรรมในชีวิตประจำวันของเราเป็นยังไง
มค่ะ อืม
ใช่ครับ
คุณหมอก็ช่วยประเมินได้ว่าตัวไหนที่จะตอบโจทย์กับเรา
ค่ะ ใช่
ครับ
เนาะโอเคค่ะเรามาสัมภาษณ์คุณลูกค้ากันบ้างดีกว่าไหมคะ
ค่ะทุกคนนะ ค่ะ ว่าตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะคือตอนแรกขออนุญาตเล่าก่อนคนลูกค้านะตื่นเต้นมากก่อนเข้าห้องผ่าตัดเดี๋ยวขอถามเลยดีกว่าเจ็บอย่างที่คิดไว้ไหมคะ
ค่ะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อื
<laughs> คือเมื่อวานนอนไม่หลับเลยกลัวตื่นเต้น
ตื่นเต้นใช่ไหม
แต่พอนอนไปก็ ตอนที่คุณหมอ เอาไขมันตรงต้นขาคือไม่รู้ตัว
อ๋
แต่
อืม
อ
ตอนที่คุณหมอทำหน้าคือรู้ทุกอย่าง
ค่ะ
ค่ะ ได้ยินทุกอย่างแต่ ก็มีเจ็บบ้างนิดๆคือแบบ
เป็นปกติใช่ไหมคะอืม
ค่ะนิดหน่อยค่ะทนได้
อื
ค่ะ
โอเคก็คือคุ้มค่ามากๆนะคะเพราะว่าหลังเติมมาเนี่ยใบหน้าละมุนมากๆเลย
มค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอคะอย่างไขมันนี้อะค่ะคุณลูกค้าจะได้หน้าแบบนี้ตลอดไปเลยไหมคะหรือว่าไขมันจะเริ่มเข้าที่เมื่อไหร่
ครับก็สำหรับการเติมไขมันนะครับไขมัน ก็ที่1เดือนนะครับไขมันจะเข้าที่ประมาณ 60% นะครับแล้วก็2
ค่ะ
อืม
เดือน 80% แล้วก็ 3เดือน
อืม
100% นะครับเพราะนั่นคือ3เดือนเราก็จะรู้แล้วว่า ใบหน้าเราที่เข้าที่เต็มที่ 100% นี้ประมาณไหนใช่ครับ
เป็นยังไงอ่
ค่ะ
และอันเนี้ยค่ะทำไมคุณหมอต้องเติมส่วนนั้นมากกว่าส่วนนี้น้อยกว่าเพราะอะไรคะ
า
ครับเนื่องจากว่าการก่อนของกระดูกแล้ว การหายของไขมันแตกต่างกันในแต่ละบริเวณนะครับเราเลยเติมในปริมาณที่ไม่เท่ากันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะเพื่อเวลาที่ผลลัพธ์เข้าที่แล้วมันจะ smooth เท่ากันใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเราอย่างบริเวณไหนบ้างคะคุณหมอที่ไขมันแบบจะคือจะอยู่กับเราได้นานที่สุด
ครับก็คือตรงบริเวณหน้าแก้มนะครับแล้วก็ตรง
อ่า หน้าแก้ม
อืม
บริเวณแก้มตอบ
โ
นะครับ
อ๋อ
อเคถ้าใครมีปัญหาหน้าแก้มแบนหรือว่าแก้มตอบเนี่ยคือการเติมไขมันตอบโจทย์สุดๆเลยเพราะว่าเติมครั้งเดียวอยู่ได้นาน6-7
ใช่ค่ะ
ปีแล้วก็ไม่ต้องกลับมาเติมซ้ำด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ค่ะทุกคนค่ะคุณหมอมีคุณผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาว่าต้องพักฟื้นกี่วันคะ
ครับก็จริงๆก็คือพักฟื้นนะครับก็คือพักฟื้นเพียงแค่1วันนะครับแล้วก็ในวันรุ่งขึ้นก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกตินะครับแต่อาจจะมีรู้สึกบวมๆตึงๆตรงบริเวณต้นขาหลังได้
ค่ะ อืม อ่าค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเป็นบริเวณที่ทำการดูดไขมันนะครับ
อ่า
ค่ะทุกคนอ่า
โอเคค่ะก็อย่างเรื่องแผลก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากเติมไขมันไป 24 ชั่วโมงก็สามารถถอดพลาสเตอร์ออกแล้วก็สามารถล้างหน้าได้ตามปกติเลยนะคะ
ใช่ ค่ะทุกคนก็
โอเคค่ะ
วันนี้สวยแบบจัดเต็มมากทั้งเติมไขมันหน้าเด็กนะคะแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ปากไปด้วยโอ้โห
อ่า
อ่ะงั้นขอแวะ
อุ้ยอันนี้แอดมินเกือบลืมขอแวะฟิลเลอร์ปากนิดนึงนะคะ
หน่อยได้ไหมคะ อ่ะขอแวะนิดนึงค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเทียบฟิลเลอร์ปากนิดนึงก่อนฉีดกับหลังฉีดค่ะคุณผู้ชมคืออันนี้ขออนุญาตเล่าแทนคนไข้นิดนึงนะคนไข้บอกว่าไหนๆมาเติมไขมันหน้าแล้วแอบดูผลงานทรงไฮบริดนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทีเดียวเลยละกันนะคะอืม
อ่า โอ้โห อ่า ใช่แล้วก็คือได้ปากกระจับเป็นทรง hybrid shape ที่ออกมาสวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ อืม
คุณลูกค้าอาจจะสงสัยว่าทำไมเติมไขมันแล้วมาเติมที่ปากไม่ได้หรอคุณหมอช่วยให้ความรู้คุณลูกค้านิดนึงค่ะ
เนื่องจากว่าการเติมไขมันบริเวณปากนะครับเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อนะครับแล้วก็ไขมันที่ปากครับเติมไปแล้วก็โอกาสติดได้ค่อนข้างน้อย
อ๋อ
อื
นะครับใช่
อืม
เพราะว่า
เราก็เลยไม่ค่อยนิยมในการที่จะเติมไขมันตรงบริเวณปาก
อ๋อเพราะว่าเนื้อของฟิลเลอร์กับเนื้อไขมันไม่เหมือนกันใช่
อ๋อ
ใช่ครับใช่
ไหมคะ อ๋อ
อืมค่ะทุกคน
โอเคค่ะก็ใครที่อยากจะเติมไขมันหน้าเด็กแล้วก็อยากจะได้ทรงปาก hybrid shape สามารถทำพร้อมกันได้เลยเพราะไหนๆเราก็ชาแล้ว
ใช่ค่ะทุกคนก็นี่เลยนะคะก่อนไปอยากให้ไฮไลท์
นะคะ
ไฮไลท์ทั้งหน้าเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าใบหน้าหลังทำไปเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะทั้งรูปหน้าโครงหน้านะคะแล้วก็ทรงปากนะคะตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณผู้ชมติดตาม Laferlyclinic ไว้เลยนะคะเดี๋ยว7วันเราจะมาอัปเดตคุณออยให้ดูอีกทีว่าจะสวยขึ้นแค่ไหนเนาะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ยังไงต้องขอบคุณคุณออยนะคะแล้วก็คุณหมอนนท์มากๆเลยที่มาโชว์เคสเติมไขมันหน้าเด็กให้เราดูนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตปิดไลฟ์นี้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดี
โอเค ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย กด